สาม เอ Family ภูมิใจนำเสนอแสงตะวันยามเช้า
อรุณสวัสดิ์แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างบ่งบอกถึงเช้าวันใหม่ที่สดใสครอบครัวนี้กำลังเตรียมตัวทานอาหารเช้าร่วมกันพ่อแม่กำลังตักข้าวต้มร้อนๆใส่ชามให้ลูกๆสองคนคืออิงฟ้า และอิงดาวทั้งสองคนกำลังนั่งรออย่างใจจดใจจ่อ อิงฟ้าเด็กหญิงหน้าตาน่ารักผิวขาวผมยาวสลวยดวงตากลมโตแต่เธอกลับมีนิสัยติดโทรศัพท์มือถือวันๆเอาแต่นั่งเล่นเกมไม่สนใจสิ่งรอบข้างต่างกับมินอาน้องสาวของเธอที่ร่าเริงชอบเล่นกับธรรมชาติ อิงฟ้าทานข้าวเช้าเร็วๆเข้าลูกเดี๋ยวสายจะไปโรงเรียนไม่ทันนะแม่เอ่ยเตือน
ค่ะแม่ อิงฟ้าตอบเสียงเบาสายตาของเธอยังคงจดจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์
อิงฟ้าเลิกเล่นมือถือนานๆได้ไหมลูกมานั่งทานข้าวกับครอบครัวเถอะพ่อพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
อีกนิดเดียวค่ะพ่อฟ้ากำลังจะผ่านด่านนี้แล้ว อิงฟ้าร้องอ้อน
อิงฟ้าพ่อกับแม่เป็นห่วงนะลูกการเล่นมือถือนานๆไม่ดีต่อสุขภาพทั้งสายตาและสมองนะแม่พูดต่อ
รู้แล้วค่ะอิงฟ้าจะเล่นอีกนิดเดียวจริงๆ อิงฟ้าตอบ
เช้านั้นบรรยากาศการทานอาหารเช้าของครอบครัวไม่ได้อบอุ่นเหมือนเคยต่างคนต่างเงียบพ่อแม่มองอิงฟ้าด้วยความกังวล หลังทานอาหารเช้าอิงฟ้ารีบคว้ากระเป๋าเตรียมตัวไปโรงเรียน อิงฟ้าไปโรงเรียนดีๆนะลูกระวังตัวด้วย แม่ย้ำ
ค่ะแม่ อิงฟ้าตอบ ระหว่างทางไปโรงเรียนอิงฟ้าเดินก้มหน้าก้มตามัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่สนใจสิ่งรอบข้างเธอเดินชนคนโน่นคนนี้เกือบถูกรถชน
นี่เธอเดินไม่ดูอะไรเลยหรือไง เสียงตะโกนดังขึ้น
อิงฟ้าเงยหน้ามองพบกับคุณลุงคนหนึ่งกำลังมองเธอด้วยสายตาไม่พอใจ ขอโทษค่ะ อิงฟ้ารีบขอโทษ
เด็กสมัยนี้ติดแต่โทรศัพท์ไม่สนใจอะไรเลย คุณลุงบ่น
อิงฟ้ารู้สึกละอายใจเธอเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าตั้งใจเดินต่อไป เมื่อถึงโรงเรียนอิงฟ้าแอบมองดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเธออยากเข้าร่วมเล่นด้วยแต่เธอไม่มีเพื่อนเพราะเพื่อนๆต่างก็เบื่อหน่ายกับนิสัยติดโทรศัพท์ของเธอ อิงฟ้ารู้สึกเหงาเธอเริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งที่พ่อแม่พูดเธอเริ่มตระหนักว่าการเล่นโทรศัพท์มากเกินไปส่งผลเสียมากมาย หลังเลิกเรียนอิงฟ้ากลับบ้านเธอเดินไปหาพ่อแม่ พ่อคะแม่คะฟ้าขอโทษนะคะฟ้าจะเลิกเล่นมือถือนานๆแล้วค่ะฟ้าจะตั้งใจเรียนและเล่นกับน้องมากขึ้นอิงฟ้าพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พ่อแม่ของอิงฟ้ารู้สึกดีใจกอดลูกสาวด้วยความรัก
ดีมากลูก พ่อกับแม่ดีใจที่อิงฟ้าคิดได้ พ่อแม่หวังว่าอิงฟ้าจะรักษาคำพูดนะ พ่อพูด
ค่ะอิงฟ้าจะรักษาคำพูดค่ะอิงฟ้าตอบ หลังจากวันนั้นอิงฟ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอเลิกเล่นโทรศัพท์มากเกินไปหันมาสนใจสิ่งรอบข้างมากขึ้นเธอเล่นกับน้องสาวช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านและตั้งใจเรียน อิงฟ้ามีความสุขมากขึ้นครอบครัวของเธอกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการเล่นโทรศัพท์มากเกินไปส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งกายและใจเราควรใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เล่นกับธรรมชาติช่วยเหลือพ่อแม่และทำกิจกรรมกับครอบครัว
Thank you for watching.